สรุปหน้าตา iPhone 16 Series ก่อนเปิดตัวจริงๆ หน้าตาจะเป็นยังไง มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปสรุปหน้าตา iPhone 16 Series นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro iPhone 16 Pro Max นะคะสี่รุ่นนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ภาพรวมแล้วสเปคในแต่ละด้านจะเป็นยังไงให้เห็นภาพชัดที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าก่อนเปิดตัวนี้เนี่ยสรุปแล้วภาพรวมเป็นยังไงไปเริ่มดูกันที่ iPhone รุ่นธรรมดาอย่าง iPhone 16 และ iPhone 16 Plus กันก่อนเลยดีกว่าค่ะในส่วนของ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ ถ้าให้พูดกันให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ การดีไซน์ของ iPhone 16 นะคะ แล้วก็ iPhone 16 Plus รอบนี้เนี่ย โมเดลยังคงใช้โมเดลเดียวกันกับตัวของ iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Plus นะคะ รูปร่างต่างๆมีความคล้ายคลึงกับเดิมค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลักๆนะคะ ก็คือการวางกล้องหลังที่ก่อนหน้านี้ใช้การวางเป็นรูปแบบแนวทะแยง ให้เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบแนวตั้งนะคะ ก็จะช่วยให้การดีไซน์ต่างๆ ดูมีความมินิมอลมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งนะคะยังมีการปรับแต่งนะคะ รูปแบบการออกแบบภายใน เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การดีไซน์เนี่ยก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ที่น่าสนใจในรุ่นเล็กเลยก็คือการเพิ่มปุ่มนะคะที่เป็นปุ่ม Action จากที่ก่อนหน้านี้ใน iPhone สิบห้า นะคะ มีเพียงแค่ในรุ่น Pro และรุ่น Pro Max เท่านั้นที่ได้ปุ่ม Action ไปใช้งานนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยในรุ่นธรรมดาใน iPhone 16 Series เรานะคะ ก็สามารถใช้งานปุ่ม Action ตัวนี้ได้แล้ว และอีกหนึ่งปุ่มนะคะที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นเสียงฮือฮากันเยอะมากๆเลยก็คือปุ่ม Capture นะคะ ที่คาดว่าจะมีให้ใช้ทุกโมเดลไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กอย่าง iPhone 16 หรือว่า iPhone 16 Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะคาดว่าในการใช้งานเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันกับการใช้งานการกดเหมือนกับกล้องดิจิตอลนะคะ เพราะฉะนั้นจะรองรับแรงกดเนี่ยได้หลายระดับเลย เหมือนกับการที่เราใช้การกดเบาๆเพื่อการโฟกัส แล้วก็ใช้การกดแบบเต็มแรงนะคะ เพื่อการถ่ายภาพ อันนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้งานจริงๆจะเป็นยังไง ใช้งานได้นอกเหนือจากนี้อีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูในส่วนของการเปิดตัวกันอีกทีนึงค่ะ และทีนี้นะคะในเรื่องสุดท้ายเลยที่เปลี่ยนไปในเรื่องของการดีไซน์ก็คือในเรื่องของสีสัน ในรุ่นธรรมดานะคะ อย่าง iPhone 16 และ iPhone 16 Plus เนี่ย ตอนนี้นะคะมีข่าวลือออกมาว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี คือสีดำ สีขาว สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ ส่วนในด้านของหน้าจอนะคะ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus สอง รุ่นนี้เนี่ยคาดว่ายังคงใช้หน้าจอที่เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ค่ะ ตัวของ iPhone 16 นะคะ คาดว่าจะมาในขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว และตัวของ iPhone 16 Plus นะคะ คาดว่าจะมาในขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานหน้าจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับอัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับหน้าจอนะคะที่ใช้งาน Dynamic Island ได้ พร้อมทั้งยังรองรับหน้าจอนะคะที่ใช้งาน เอช ดี อาร์ True Tone นะคะ แล้วก็ในส่วนของความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยก็ยังคงรองรับได้อยู่ที่ สองพัน นิต แต่ว่าความสว่างทั่วไปในการใช้งานนะคะ คาดว่าจะมีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย นิตเป็น หนึ่ง พันหกร้อย nit ค่ะ ส่วนชิปเซ็ตของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นตัวของ เอ สิบแปด Bionic นะคะ ในการใช้งานเนี่ยมาพร้อมกันกับขนาดความจุที่อัปเกรดมากยิ่งขึ้น เป็นขนาดแรมแปดกิกค่ะ ส่วนขนาดรอมยังมีให้เลือก สาม ขนาดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ ตัวนี้เขาก็จะรองรับนะคะ เป็นการใช้งาน ห้าจี Wi-Fi นะคะ อยู่ที่ หก อี ส่วน Bluetooth เนี่ยอยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดสาม ค่ะ มาพร้อมกันกับการรองรับ เอ็น เอฟ ซี และ Ultra Wideband ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังมาให้ สอง ตัวด้วยกัน เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้นะคะ พร้อมทั้งตัวนี้ยังสามารถรองรับการซูมแบบดิจิตอลได้ สิบ เท่าค่ะ ถัดมากับตัวของกล้อง Ultra Wide นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้อง True Depth ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เช่นเดียวกันนะคะ ในการถ่ายภาพนะคะ คาดว่ารอบนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรดในส่วนของเซ็นเซอร์ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น ทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ หรือว่าการใช้งานการถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ ก็จะสามารถทำได้ฉลาดแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งานพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ พร้อมทั้งยังรองรับ DisplayPort ได้ด้วย แบตเตอรี่ของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะให้มาไม่เท่ากัน ตัวของรุ่น iPhone สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะคะ ในขณะที่ตัวของรุ่น iPhone สิบหก Plus เนี่ยตัวนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันหก มิลลิแอมป์นะคะ ในด้านของการรองรับการชาร์จไวคาดว่าจะมีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้น รองรับการชาร์จไวได้สูงขึ้นเป็น สี่สิบ วัตต์ แล้วก็รองรับนะคะในด้านของการชาร์จไร้สายที่เพิ่มมากขึ้นจาก สิบห้า วัตต์เป็น ยี่สิบ วัตต์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันตัวเครื่องแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ การป้องกันตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเขามีตัวของการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด สามารถป้องกันน้ำลึกได้นะคะ อยู่ที่ หก เมตรไม่เกิน สามสิบ นาที ส่วนระบบการป้องกันบุคคลนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีมาพร้อมกันกับ เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านทางดาวเทียม แล้วก็การตรวจจับการกันชนให้เราได้ใช้งานกันด้วย ถัดมานะคะกับตัวของโมเดลที่เป็น iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max กันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ ในด้านของโมเดลในการใช้งานเนี่ยแน่นอนว่ายังคงใช้โมเดลที่ใกล้เคียงกันกับตัวโมเดลเดิมแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเพิ่มเติมมากนักนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของความบางของตัวเครื่องที่คาดว่าจะมีความบางมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งนะคะกับในส่วนของความบางในการใช้งานหน้าจอที่จะมีความบางลงและนอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านของการดีไซน์จริงๆเลยก็คือการเพิ่มปุ่มนะคะ ที่เป็นปุ่ม Capture นะคะ เข้ามาให้เราได้ใช้งานกันในรุ่นของ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max ค่ะ โดยถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของสีสันเนี่ยจากที่รวบรวมข่าวลือออกมานะคะ ก็คาดว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีค่ะ คือสีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา แล้วก็สีโรสนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันในเรื่องของสีอีกทีนึงนะ แต่ว่าจากที่ข่าวลือออกมาเนี่ยสีนะคะ เรียกได้ว่าน่าใช้งานแล้วก็ดูมีความเรียบหรูมากๆเลยทีเดียว ถัดมานะคะเรามาพูดถึงในเรื่องของหน้าจอกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอนะคะของทั้งสองรุ่นนี้ก็ยังคงใช้หน้าจอที่เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของขนาดค่ะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ตัวของรุ่น iPhone สิบหก Pro นะคะ คาดว่าจะมาในขนาด หกจุดสาม นิ้ว ส่วนตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ รอบนี้ใหญ่จุใจไปเลย คาดว่าจะมาในขนาด หกจุดเก้า นิ้วค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยรองรับการใช้งานหน้าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการใช้งาน Dynamic Island นะคะ แล้วก็รองรับการใช้งาน Always on Display ได้ด้วย ส่วนถัดมานะคะก็คือในเรื่องของชิปเซ็ต ทั้งสองรุ่นนี้คาดว่าจะได้ชิปเซ็ตตัวใหม่และแรงที่สุดเลย นั่นก็คือตัวของ Apple เอ สิบแปด Pro นั่นเองนะคะ ตัวชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับขนาดความจุนะคะ แรม แปด กิก รอมมีให้เลือก สาม ขนาดด้วยกันก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่ง เทเลไบต์ค่ะ จากก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าเราอาจจะได้เห็น สอง เทเลไบต์ อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะ เพราะว่าดูจากข่าวลือแล้วความน่าจะเป็นแล้วเนี่ย คาดว่าการที่เราจะอัปเกรดไปถึง สอง เทเลไบต์เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ปีนี้นั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ ในรุ่น Pro และรุ่น Pro Max เนี่ยทั้งสองรุ่นนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี ค่ะ รองรับการใช้งาน Wi-Fi เจ็ด นะคะ แล้วก็ Bluetooth เนี่ยรองรับอยู่ที่ ห้าจุดสาม พร้อมทั้งตัวเครื่องยังมี เอ็น เอฟ ซี นะคะ แล้วก็รองรับ Ultra Wideband รุ่น สอง เหมือนกันกับรุ่นธรรมดาเลยค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อ ตัวของกล้องเนี่ยได้ตัวกล้องหลัง สาม ตัวนะคะ เหมือนกันกับตัวของรุ่น iPhone สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เลย ตัวของกล้องหลักนะคะ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับ โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวนะคะ ส่วนตัวถัดมาเป็นกล้อง Ultra Wide ที่ตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ก็มีการอัปเกรดนะคะ ให้กลายเป็นกล้องที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมทั้งยังใส่ โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ใช้งานด้วย และตัวถัดมานะคะ ก็คือตัวของกล้อง telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ความละเอียดของกล้อง telephoto เนี่ยยังคงเท่าเดิมนะคะ มาพร้อมกันกับ โอ ไอ เอส กันสั่น แล้วก็รองรับการซูมแบบ optical ได้ ห้า เท่า ซึ่งตัวของรุ่น iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย ตัวของ iPhone สิบห้า Pro จะรองรับอยู่ที่ สาม เท่านะคะ แล้วก็ตัว Pro Max เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ ห้า เท่า ซึ่งรอบนี้ใน iPhone สิบหก Series เนี่ยคาดว่าทั้งสองรุ่นนี้จะรองรับการซูม optical ได้เท่ากันอยู่ที่ ห้า เท่าเหมือนกันทั้งรุ่น Pro และรุ่น Pro Max ค่ะ ส่วนตัวของกล้องหน้านะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยได้สเปคเดียวกันกับตัวของ iPhone สิบหก รุ่นธรรมดาเลย คือได้เป็นตัวของกล้องหน้า True Depth ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับ Focus Pixel ด้วยค่ะ ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ ตัวของ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยจะได้ตัวของพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type C สามจุดศูนย์ พร้อมทั้งรองรับ Display Port ได้ค่ะ แบตเตอรี่ของทั้งสองรุ่นนะคะ จะให้มาไม่เท่ากัน ตัวของ iPhone สิบหก Pro จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า มิลลิแอมป์ค่ะ ส่วนตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห หกร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิแอมป์ด้วยกัน ส่วนการรองรับการชาร์จไวนะคะ ก็คือการชาร์จแบบมีสายเนี่ยก็คาดว่าจะรองรับได้อยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ ส่วนการชาร์จไร้สายนะคะ ก็คาดว่าจะรองรับได้อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ ทั้งตัวธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบหก iPhone สิบหก Plus iPhone สิบหก Pro หรือว่า iPhone สิบหก Pro Max เนี่ย คาดว่าจะได้มีการอัปเกรดในส่วนของการชาร์จไวนะคะ รวมทั้งการชาร์จไร้สายที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนในด้านของการป้องกันตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ได้มาเหมือนกันนะคะ กับรุ่นธรรมดาเลยคือ รองรับนะคะ การใช้งานนะคะ การป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด ตัวนี้นะคะสามารถป้องกันน้ำลึกได้ หก เมตร ไม่เกิน สามสิบ นาทีเหมือนกัน พร้อมทั้งยังมี เอส โอ เอส ฉุกเฉินมาให้เราได้ใช้งานนะคะ แล้วก็การตรวจจับการกันชนให้เราได้ใช้งานด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดนะคะ สี่ รุ่น สี่ โมเดลนี้นะคะ จะทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ iOS สิบแปด ซึ่งทั้ง สี่ รุ่นนี้จะรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ได้ค่ะ จากหน้าตาสเปคทั้งหมดที่เตยเล่ามาให้ฟังนะคะ ในการสรุปข่าวลือครั้งนี้เนี่ยอยากจะรู้กันแล้วหรือเปล่าคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาจะมีตัวไหนเพิ่มขึ้นหรือมีตัวไหนลดลงบ้างไหมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจากสื่อนอกนะคะ ราคาเนี่ยคาดว่าใน iPhone สิบหก รุ่นธรรมดานะคะ iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Plus เนี่ยสองรุ่นนี้ยังคงตรึงราคานะคะ ในการขายเป็นราคาเดิมได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น Pro นะคะ อย่าง iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max คาดว่าราคาจะมีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าหากตีเป็นเงินไทยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามพัน บาทนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามาคำนวณเล่นๆคร่าวๆนะคะ ก็คาดว่าตัวของ iPhone สิบหก นะคะ จะเปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวของ iPhone สิบหก Plus นะคะ ก็คาดว่าจะเปิดตัวมาในราคาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าหากว่าเป็นตัวของ iPhone สิบหก Pro นะคะ ก็คาดว่าจะเปิดตัวมาในราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายนะคะ iPhone สิบหก Pro Max คาดว่าจะเปิดตัวมานะคะ ในราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันนะคะ ว่าไอที่เตยทำนายเอาไว้เบื้องต้นให้กับทุกคนได้ฟังกันก่อนหน้านี้ว่าสเปคกับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย มันจะเป็นจริงมากน้อยอย่างที่เตยวิเคราะห์มากน้อยแค่ไหนก็มารอรุ้นกันนะคะ ในงาน Apple Event ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้เวลาเที่ยงคืนนะคะ ถ้าหากว่าตามเวลาไทยเนี่ยก็คือคืนวันที่ เก้า ที่จะเข้าสู่วันที่ สิบ นั่นเอง แล้วมารอลุ้นกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนเหมือนกับที่เตยบอกเอาไว้หรือเปล่าค่ะก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย